Downtown MC Thailand สยบดราม่า ระดมพลช่วยทหาร Downtown MC Thailand สยบดราม่าด้วยการลงมือทำจริง ระดมพลช่วยทหารตรชายแดนใต้ พร้อมลุยภัยพิบัติ 2568 ด้วยหัวใจเพื่อชาติ ในยุคที่ดราม่าและคำพูดวิจารณ์วิ่งเร็วยิ่งกว่าสายลม กลุ่มหนึ่งกลับเลือกที่จะตอบด้วยการกระทำจริง และนั่นคือสิ่งที่สังคมไทยกำลังต้องการ ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาชาวโซเชียลต้องกดไลค์กันรัวๆ และส่งต่อด้วยความชื่นชม เมื่อกลุ่มนักบิดจิตอาสาชื่อดัง Downtown MC Thailand ออกมาพลิกกระแสดราม่าที่เคยถาโถม ด้วยการลงมือจริง บุกชายแดนใต้ ขนสิ่งของจำเป็น สนับสนุนพี่ๆทหาร และตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ความเสี่ยงสูง พร้อมประกาศชัด ปี 2568 นี้ พวกเขายังจับตาทุกจุดเสี่ยงอุทกภัย เพื่อเตรียมพร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือทันทีที่มีเหตุการณ์ จากกระแสวิจารณ์สู่การเคลื่อนไหวด้วยหัวใจที่แท้จริง ย้อนกลับไปไม่นาน กลุ่ม Downtown MC Thailand เคยตกเป็นกระแสดราม่าจากทริปท่องเที่ยวภาคใต้ ที่บางเสียงในโลกโซเชียลตั้งคำถามถึงเจตนาและความเหมาะสม แต่แทนที่จะตอบโต้ด้วยคำพูด พวกเขาเลือกจะเดินหน้าด้วยการกระทำ ขนเสบียง อาหารแห้ง ยารักษาโรค รวมถึงอุปกรณ์จำเป็น พร้อมน้ำใจล้นเหลือนำไปส่งถึงมือเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจในจุดที่ต้องการกำลังใจมากที่สุด ขอเพียงได้อยู่ข้างหลังผู้เสียสละ เราก็พร้อมลุยทุกเส้นทาง ข้อความจากโพสต์หนึ่งของสมาชิก MC สนับสนุนผู้พิทักษ์ชายแดนด้วยมือ ด้วยใจ และด้วยความจริงใจ การเดินทางในครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เพียงกิจกรรม CSR หรืองานโชว์ภาพลักษณ์ แต่เป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยหัวใจ หัวใจของผู้ให้ที่เข้าใจว่าผู้ที่อยู่แนวหน้าก็คือพี่น้องประชาชนคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับความตึงเครียด ความเสี่ยง และความเหนื่อยล้าอย่างไม่มีวันหยุดพัก สิ่งของที่นำไปไม่ได้มีเพียงแค่ถุงข้าวของ แต่รวมถึงกำลังใจที่สำคัญไม่แพ้กัน เสียงหัวเราะ การจับมือ การพูดคุยให้กำลังใจ คือสิ่งที่แม้แต่ยุทธภัณฑ์ก็อาจไม่สามารถทดแทนได้ ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่คือทุกที่ที่สังคมต้องการ Downtown MC Thailand ไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายแดนใต้ พวกเขายังประกาศจุดยืนชัดเจน ว่าจะติดตามสถานการณ์อุทกภัยในปี 2568 อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะน้ำท่วม ภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน ถ้ามีคนต้องการเราพร้อมไป สมาชิกกลุ่มหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า เราไม่ใช่แค่นักบิด เราคือพลังเล็กๆ ที่อยากยืนอยู่ข้างประชาชน ในวันที่เขาไม่มีใคร คำพูดนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนที่ดังไกล และได้รับคำชมจากผู้คนหลายๆ กลุ่ม ทั้งประชาชนทั่วไป หน่วยงานภาครัฐ รวมถึงชุมชนในพื้นที่ชายแดนใต้เอง สยบดราม่าด้วยการทำให้เห็น ไม่ใช่แค่ให้คนเชื่อ การกระทำของ Downtown MC Thailand ครั้งนี้ เปรียบเสมือนคำตอบที่หนักแน่นที่สุดต่อทุกคำครหา ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ พวกเขาเลือกจะเป็นภาพจริง ในยุคที่ใครก็พูดได้ พวกเขาเลือกจะทำให้เห็น คุณคิดว่าในยุคที่สังคมเปราะบาง และเสียงดราม่าแรงกว่าความจริง เราควรยกย่องคนที่ลงมือช่วยมากกว่าคนที่พูดเก่งหรือไม่ Downtown MC Thailand อาจไม่ใช่องค์กรใหญ่ แต่วันนี้พวกเขาคือนักบิดหัวใจใหญ่ที่ลงมือเพื่อสังคมจริงๆ